สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็กำลังเลิกโอพี่น้อง 4 ทุ่มแล้วพี่น้องเอ้ยหิวข้าว มื้อนี้ก็ บ่มีหยังมากมายหรอกพี่น้อง มีแต่ ลูกชิ้นนี่แหละพี่น้องลูกชิ้นเนื้อพี่น้อง นี่ก็เนื้อ นี่ก็หมูเนาะพี่น้องนี่ก็ขนมอิหยังนี่บ่ฮู้ หมู่ให้มาพี่น้องขนมจีบบ่ หมู่ให้มาแต่ในโรงงานพี่น้อง มามามา พี่น้องมากินนำกันพี่น้องเอ้ยผักเฮาก็ บ่มีหยังมากมายพี่น้อง อุ้ยหนาวพี่น้องเอ้ยยามหนาวเนาะ หนาวจังซี่บ่ กำลังนี่ก็ เลิกแล้วพี่น้องประมาณอยู่4 ทุ่มพี่น้องก็ อยู่ในหลังห้องนี่แหละพี่น้องบ่ได้ไปไสดอกหนาวหลายพี่น้อง กำลังอาบน้ำแล้ว มามามาพี่น้องมา นี่ก็หมูพี่น้องเอ้ยกินง่ายๆพี่น้อง กินเบิดนี่ ก็นอนมื้ออื่นก็เฮ็ดงานเนาะ โอ้น้ำจิ้มก็ ราดมาเด้อพี่น้องเอ้ยน้ำจิ้มมาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินนำกันพี่น้อง เลิกแล้วพี่น้องเอ้ย คักกันเด้อพี่น้องเอ้ย ผักแก้มของเขาเนี่ย มีแต่ผักสู้พี่น้อง ผักสู้กับหมกแตง อันนี้ เขาเอิ้นหยังนี่บ่ฮู้เลยพี่น้อง ขนมหยังขนมจีบบ่ บ่ฮู้ หมู่เพิ่นว่าของขวัญปีใหม่พี่น้อง นี่ก็วันที่ ใช้แล้วว่า ฮอดก็หลายมื้อแล้วพี่น้องยังของขวัญปีใหม่อยู่ หมู่เพิ่นให้มาพี่น้องเอ้ย ราคาอาจสิบ่แพงหรอกพี่น้อง แต่ว่าก็ ราคาสิบ่แพงแต่ว่าก็แพงสำหรับบ่าวตุ้ยเนาะก็ หมู่เพิ่นให้มาพี่น้อง นะลองกินเนื้อก่อนพี่น้องเอ้ย ลูกชิ้นเนื้อกับลูกชิ้นหมู หิวข้าวพี่น้องเอ้ย รอบเลิกพี่น้อง จักหมูจักเนื้อพี่น้องเอ้ย กินรวมกันเลย นี่ก็ลูกชิ้นเนื้อพี่น้อง ทำน้ำจิ้มนำหน่อยหนึ่ง โอ้ย แม่นหยังตัวนี้ นี่จักเขาเอิ้นหยังบ่ฮู้พี่น้อง สิลองก่อน ลองกินเบิ่งพี่น้อง โอ้ แชบคักพี่น้อง กินยามเดิกพี่น้องเอ้ย ข้างห้องนี่เขานอนเบิดแล้วพี่น้อง เขานอนเบิด เพราะว่าเขาเลิกเอา 2 ทุ่ม บ่าวตุ้ยเลิก 4 ทุ่มพี่น้อง สิเว้าแรงก็บ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวข้างห้องก็สิตื่น <laughs> หมูนี่ก็เนื้อพี่น้อง กินสลับกัน กินคำตาตีพี่น้อง คำงานตาตีจั่งซี้เด้อพี่น้อง ซดน้ำจิ้ม เอาผักสดพี่น้อง กินยามแลงนี่แชบคักพี่น้องเอ้ย มันก็ได้บรรยากาศพอดีเนาะ มันก็ 4 ทุ่มพี่น้อง เดิกแฮงเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าเป็นบ้านบ่าวตุ้ยนี่ก็ 10 โมงพี่น้อง 10 โมงกลางคืนเนาะ หิวข้าวพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปไสดอกพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ไปไสมาไสก็ยากเนาะ จะกินง่ายๆ หาไม้พี่น้อง โอ้แสดงว่าหิวแห้งพี่น้อง หาไม้กินเบิดเลยพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้า เบิ่งลองขนมก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขนมหมู่เพิ่นให้พี่น้อง จักเขาเอิ้นหยังบ่จักดอก บ่าวตุ้ยก็บ่ฮู้เรื่องหรอกพี่น้องจักขนมอิหยัง ไผจั่งใดวะ อ้าว โอ้ยไข่ซ้ำสิได้พี่น้อง โอ้มีบวงนี่พี่น้องเอ้ยนี่จักขนมหยังลองก่อน แซ่บคือกันพี่น้อง คักคือกันพี่น้องเอ้ย โอ้ยมีบวงนำพี่น้อง บวงก็มี โอ้บวงก็จับบ่ได้พี่น้องมือนี่ดอก วางก่อน โอ้คักคือกันพี่น้องเอ้ย ใส่เข้าไป ผักเฮา คักคัก มีหยังแหน่โอ้ นี่ก็มีพี่น้อง เทราดเลย เอาพี่น้อง จับกับน้ำจิ้มเนี่ยคักพี่น้อง แป้งใส่เลย โอ้ เหลือหลายหน่วยพี่น้อง กินไปสามหน่วย อิ่มแฮงพี่น้อง กินลูกชิ้นเบิดตั้งห้าไม้พี่น้อง โอ้ย อิ่มแฮง คลิปนี้ก็สิเหลือ 6 หน่วยพี่น้อง เอาจั่งใดก็ฝากนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ กดติดตามบ่าวตุ้ยเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเนาะ ก็ FC ทุกคนเนาะ เข้ามาติดตามได้ก็ติดตามเลย เพราะว่าบ่าวตุ้ยก็ยังสิเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ฝากกันเด้อพี่น้อง ถ้าบ่มีพี่มีน้อง บ่มี FC ทุกคน บ่าวตุ้ยก็คือสิบ่มาถึงขั้นนี้เนาะ จั่งใดก็คลิปนี้ก็สิลาไปก่อนส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สบายดี